สวัสดีครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ข้าวเที่ยงครับ ซุปหน่อไม้ บะเขือแข้ง บะเขือพวงครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับซุปหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ตอนยาวแท้วะ อยู่บ้านเป็นบักเขือหยังครับเนี่ย บักเขือแข้งครับ หิวหิว บ่ถ่าบ่เว้าหลายเด้อ มาเด้อ มาเด้อ หมวกกะงามอยู่ครับ พอแล้วเถาะเนาะ <laughs> ตำใส่กะปินะครับเนาะ ของมาครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ คือเก่า โอ้ ใส่บักพริกหยังน้อเนี่ย ข้าวก็อยาก ผักล้างแล้วนะครับแต่เพิ่นใส่ถุงไว้ พลอยๆ เผ็ดตัวละ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยง กินหยังก็ได้ครับ ง่ายๆครับ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน <laughs> เงินหมดครับเลยเหลือแต่กินนี่ล่ะ เพิ่นใส่ใบหยังวะหอมหอม ใบบักสัง ใบบักสังรู้จักบ่ครับ ใบบักสัง อยู่บ้านเอิ้นใบบักสัง ใส่ซุปหน่อไม้หอมๆ แต่เช้ามาจนฮอดเที่ยง น้ำบ่ได้อาบครับล้างแต่หน้า กำลังได้กินข้าวเลยนะครับ มาเด้อกินข้าวกับซุปหน่อไม้
เซ็นหน่อยครับ
จัดเลย <laughs> มามากินข้าวซุปหน่อไม้
ครับ
เสียงมันน้องไอเลย เสียงน้องไอ้มาติดแอร์บ่น้องไอ้ บ่เป็ก
ครับ เท่าไหร่ครับ
กินข้าวกับเฮซ่าบ่ มาเร็วๆ นะ
ไอ้แม่ว่าตัวนะชา
สวยปะ หลานน้อยมา มันนี่มาเบิ่งนี่ มานั่งเบิ่ง มันได้เฮ็ดหยังน่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ คนน่ารักครับ หลานน้อยครับ มากินข้าวกับยายซ่าปะนี่ มา มา มีหยังแน่ มีหยังแน่
หลายอย่างครับ
ไอ้ไปขายไหมไอ้เฮา ขายได้เฮา โอ้ย อิ่มพอดีละเป๊ก แล้วเหรอบ่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวคำสุดท้ายกัน จากลา คุยคำเดียวเลยง่ายๆ เลย น้องไอไม่ขายของ น้องไอ หมดพอดีครับ ไป ของยังมาไหน ไปครับ กะสวัสดีนะครับ ชมคลิปนี้ถ้าจบถูกใจครับ <coughs> ถ้าถูกใจแล้วอย่าลืมกดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ